สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพล ธรรมโชติ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามทุกท่านเกี่ยวกับข้อสงสัยในการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมนะครับ เชิญคำถามที่ 1 เลยครับ
คำถามแรกนะคะทำไมต้องมาผ่าตัดที่มธ.คะ
ทำไมถึงต้องมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับผมจะขอสรุปคร่าวๆนะครับ 1. ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ทางคณะแพทย์และทีมงานนะครับ มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการการผ่าตัดให้ท่านได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียม โดย ไม่ประสบปัญหาความเจ็บปวด หรือถ้าประสบก็ต้องประสบปัญหาความเจ็บปวดน้อยที่สุด โดยทางทีมงานของเราได้ทำการวิจัยนะครับมากกว่า 10 เรื่อง และได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ ถึงเทคนิคการระงับความเจ็บปวด ภายหลังการเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียม ข้อที่2นะครับเราก็พยายามทำให้กระบวนการในการได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่านั้นไม่ยุ่งยาก และมีการประสานงานกันระหว่างแพทย์ทุกสาขานะครับ ก่อนที่ท่านจะได้รับการผ่าตัด เปลี่ยนผิวข้อเข่า ท่านจะได้รับการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะจากแพทย์ทางอายุรกรรม ทางด้านหัวใจ ทางด้านเบาหวาน ทางทันตแพทย์นะครับ เพื่อดูว่าสุขภาพฟันดีนะครับ แล้วก็ทางด้านวิสัญญีแพทย์ที่จะให้การระงับความรู้สึก การประสานงานระหว่างแพทย์ทั้งแพทย์ผ่าตัดและแพทย์ที่สนับสนุนการผ่าตัดทั้งหมดนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการตรวจสอบอย่างดีว่าท่านสามารถได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่า ได้โดยมีความปลอดภัย เราได้ผ่าตัดผู้ป่วยที่ มีอายุมากเลยนะครับ สูงสุดที่เราทำเนี่ยอายุประมาณ 95 ปี แต่เรามีความมั่นใจเพราะว่าที่คณะแพทยธรรมศาสตร์มีการตรวจสอบนะครับ ความละเอียดของการทำงานของหัวใจนะครับ โดยการใช้เทคนิค MRI Dobutamine Stress Test ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็ทำให้เราตรวจสอบการทำงานว่าของหัวใจว่า ร่างกายผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะ ทนการผ่าตัดได้หรือไม่ทำให้เราให้การผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยที่สุดนะครับ และข้อที่ 3 ก็คือเราก็มีการนำเทคโนโลยีการวางตำแหน่งและจัดสมดุลข้อเข่าที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ มาใช้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ อันนี้เรียกว่าเทคนิคของการใช้แขนกลช่วยผ่าตัดโดยใช้ คอมพิวเตอร์สแกน ข้อเข่านะครับ ข้อดีของเทคนิคนี้คือ เมื่อเราสแกน CT สแกน ผิวข้อเข่านะครับ จะทำให้เราเห็นผิวข้อเข่าในลักษณะของ 3 มิติ แล้วเราเอาภาพ 3 มิตินั้นนะมากำหนดให้แขนกลที่ช่วยผ่าตัดเนี่ยช่วยตัดกระดูกนะครับและวางตำแหน่งข้อเข่า ซึ่งจะทำให้การวางตำแหน่งข้อเข่านั้นมีความแม่นยำสูงมาก และจะทำให้การเกิดการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อเนี่ยน้อยลง และยังทำให้มีการจัดสมดุลของเนื้อเยื่อนะครับทั้งด้านในและด้านนอกข้อเนี่ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งทำให้เราสามารถวางตำแหน่งของข้อเนี่ยได้ถูกต้องและได้ข้อที่มีการใช้งานที่ดีขึ้นครับ ผลของการผ่าตัดนะครับ เมื่อเราผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมแล้วเนี่ย ข้อดีก็คือ มันจะทำให้เราสามารถเดินได้ไม่จำกัดครับ จากในอดีตก่อนผ่าเนี่ยเราอาจจะเดินได้ 50 เมตร 100 เมตร ก็อยากจะหาที่นั่งนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมเรียบร้อยคราวนี้เราจะเดินเป็นกิโล โดยที่กิโลเมตรเนี่ย1 ถึง 2 3 กิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องพักไม่ต้องหยุดเลย แล้วก็ไม่ทุกข์ทรมาน แต่ว่าหลังผ่าตัดแล้วเราก็มีข้อจำกัดนะครับ ผู้ป่วยสามารถเดินได้ ปั่นจักรยานได้ ว่ายน้ำได้ แต่ท่านไม่ควรจะไปกระโดดครับ กิจกรรมการกระโดดการวิ่งเนี่ยจะทำให้ข้อเข่าเทียมเนี่ย เสื่อมสภาพและหลวมหลุดได้ง่าย ดังนั้นอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมเหมือนกันครับ เมื่อเราได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมนะครับ เราคิดว่าข้อเข่าเทียมจะหายนานเท่าไหร่ หมอขอสรุปคร่าวๆนะครับ ปกติกระบวนการผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ท่านจะอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะต้องดูอาการภายหลังผ่านะครับ จากนั้นก็มานอนที่โรงพยาบาลมานอนที่ห้องพักนะครับ ประมาณอีก 2-3 วัน โดยช่วง วันถัดไปนะครับ คุณหมอก็จะมาสอนวิธีการหัดเดิน การกายภาพบำบัด และท่านก็อยู่โรงพยาบาลอีกสักประมาณ 2 วันภายหลังการผ่าตัดนะครับ เมื่อท่านกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็ทำกิจกรรมประดุจอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ยังไม่ทำอะไรเยอะ การเดินเนี่ยก็ต้องใช้ walker แล้วก็ต้องเดินเพียงเดินไปทานข้าว เดินไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง ไม่ควรไปเดินเยอะนะครับ สรุปคร่าวๆก็คือใน 1 เดือนแรกเนี่ยท่านควรจะเดินเพียงแค่ภายในตัวบ้าน และเดือนที่ 2 อาการก็จะดีขึ้นสักประมาณ 50% ก็ควรจะเดินรอบๆบริเวณบ้านได้นะครับ ในเดือนที่ 3 อาการก็จะดีขึ้นประมาณ 80% ตอนนี้ท่านสามารถที่จะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านได้แล้ว และถ้าพอเดือนที่4เนี่ยผมคิดว่าอาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นประมาณ 90% สามารถที่จะออกไประยะไกลได้ และโดยทั่วไปก็ประมาณ 6 เดือนนะครับ ที่ท่านจะหายอย่างสมบูรณ์และไม่รู้สึก ถึงความเป็นข้อเข่าเทียมนะครับ การใช้งานข้อก็จะเป็นปกติ แต่ท่านจะหายสูงสุด ได้เลยก็คือประมาณ 1 ปี หลังการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยอาจจะมีอาการชาที่ด้านนอกของแผลผ่าตัดได้ ระยะหนึ่ง โดยทั่วไปเนี่ยประมาณที่ 1 ปี อาการชานี้ก็จะหายได้หมดนะครับ ทางคณะแพทย์เนี่ยมีการศึกษาถึงการใช้แผลผ่าตัดที่เลื่อนออกไปด้านนอกนะครับทำให้การชาภายหลังการผ่าตัดของการเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมนี้หายหมดนะครับ แล้วก็มีการชาเนี่ยลดลง เป็นอย่างมากครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะอาจารย์การผ่าตัดครั้งนี้ค่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายประมาณที่เท่าไหร่
ครับ การผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมนั้นมีค่าใช้จ่ายนะครับโดยทั่วไปเนี่ยประมาณ 2-3 แสนบาทนะครับแต่ถ้าท่านมีสิทธิ์ เบิกข้าราชการท่านมีสิทธิ์ประกันสังคมหรือท่านมีสิทธิ์ ประกันสุขภาพถ้วนหน้าท่านสามารถจะใช้สิทธิ์แล้วก็เบิก จากทางหน่วยงานต้นสังกัดได้แต่หลายๆครั้งเนี่ยอาจจะเบิกได้ไม่ทั้งหมดนะครับผมขอยกตัวอย่างที่ว่าข้อเข่าในปัจจุบันนั้นนะมีหลายชนิดนะครับมีราคาหลายๆราคาที่ต่างกัน ซึ่ง การเบิกข้าราชการเนี่ยกำหนดสิทธิ์ให้ท่านเบิกได้ 50,000 บาท ข้อเข่าในปัจจุบันเนี่ยมีราคาตั้งแต่ 50,000 จนถึง 150,000 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านเลือกใช้ข้อเข่าที่มีราคาสูงนะครับก็จะต้องมีการร่วมจ่ายนะครับและเทคนิคในการผ่าตัดก็มีหลายเทคนิคอาทิเช่นถ้าท่านใช้แขนกลช่วยผ่าตัดท่านก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการใช้แขนกลช่วยผ่าตัดด้วยซึ่งค่าใช้จ่ายในการใช้แขนกลช่วยผ่าตัดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างจะ ย่อมเยาและเข้าถึงได้ง่ายนะครับโดยเฉลี่ยคิดว่าน่าจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 20,000 บาทครับ